สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มภาษาไทยในคีย์บอร์ดนะครับ หลังจากที่เราทำการลง Windows 11 มาเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ตาม สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกก็คือเพิ่มภาษาไทยในส่วนของ Windows ของเรา ไม่งั้นเราจะพิมพ์คีย์บอร์ดภาษาไทยไม่ได้ ขั้นตอนแรกก็ไปที่ปุ่ม Windows นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วไปในส่วนของเมนู Setting นะครับ เลือกไปเมนูที่ชื่อว่า Time and Language นะครับ แล้วก็กด Language and Region ในส่วนของ Prefer Language มันจะเจอกับภาษาอังกฤษภาษาเดียว ให้เราทำการกด Language นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า THAI จากนั้นทำการเลือกกดไทยนะครับ แล้วก็กด Next ตรงนี้นะครับคุณจะเลือก Install Language Pack หรือว่า Text to Speech อ่าตรงนี้จะติดตั้งหรือเปล่านะครับ ก็แนะนำว่าให้ติดตั้ง สาม บรรทัดตรงข้างบนนะครับ ในส่วนของ Language Preference Set My Display Language อันนี้ไม่ต้องนะครับ เพราะถ้าเราติ๊กตรงนี้เดี๋ยวมันจะภาษาไทย Windows เมนูต่างๆ มันจะกลายเป็นภาษาไทยนะครับ ให้ทำการติ๊กเฉพาะ Language Pack นะครับ Text to Speech นะครับ แล้วก็ Hand Handwriting นะครับ แล้วทำการกด install นะครับ เมื่อทำการกด install แล้วมันจะรอสักระยะหนึ่งนะครับ ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ เพราะมันจะเป็นการไปดาวน์โหลดในส่วนของฟอนต์ต่างๆ พูดผิดครับ เป็นการไปดาวน์โหลดในส่วนของฟอนต์นะครับ มาติดตั้งไว้ในส่วนของ Windows ของเราโดยฟังก์ชันพวกนี้นะครับ ก็รอไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ เมื่อเราทำการนะครับ รอประมาณสัก สิบ นาทีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้ก็เราก็จะไปดูกันว่าเฮ้ยวิธีการสลับภาษานะครับอ่ะบางคนอาจจะใช้ตัวหนอน บางคนอาจจะใช้นะครับในส่วนของ Control Shift นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการปรับนะครับในส่วนของสลับภาษาไทยอังกฤษนั้นทำอย่างไร หลังจากที่เราติดตั้งปกตัวฟอนต์เสร็จเรียบร้อย ภาษาไทยเสร็จเรียบร้อยใน Windows ของเรา เราก็จะเห็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยถูกไหมครับ จากนั้นทำการเลื่อนลงมานะครับ มันจะเห็นคำว่า typing นะครับ ให้คลิกหนึ่งครั้งแล้วกดไปที่ Advanced Keyboard Setting นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็ให้เลือก Input Language Hotkey นะครับ เลือกมาเรียบร้อยก็ให้เลือกไปที่แท็บ Advanced Key Setting นะครับ ตรงนี้เลือกตามภาพเลยแล้วก็กด Change Key Sequence โดย default นะครับ มันจะเป็น Alternate Shift ในการเปลี่ยนสวิตช์ภาษา ถ้าคุณต้องการ Control Shift ก็กดด้านบนนะครับ อันนี้อยู่ที่เราต้องการ แต่ถ้ากดตัวหนอนมาตั้งแต่สมัยเด็กนะครับ แล้วแต่นะครับ ก็สามารถเลือกได้ ก็แล้วแต่คนในการเลือกนะครับ เมื่อเราทำการอ่ะสมมติผมเลือกเป็นตัวหนอน ผมก็กดโอเค แล้วก็กดโอเคอีกทีหนึ่ง สังเกตได้ว่าปุ่มนี้นะครับ มันจะมีทั้งไทยอังกฤษถูกไหมครับ ถ้าผมกดปุ่มตัวหนอนมันก็จะเปลี่ยนนะครับ จากไทยเป็นอังกฤษนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถปรับได้นะครับอ่าพวกนี้นะครับมันก็ปรับตามที่เราทำการเซตในส่วนของตัวคีย์บอร์ดเอาไว้เลย หรือว่าจะเข้ามาตรงนี้ก็ได้จริงๆ มันก็ jump to มาได้นะครับทีนี้มันก็จะเป็นวิธีการติดตั้งในส่วนของภาษาไทย at keyboard ใน Windows สิบเอ็ด แล้วก็วิธีการปรับเปลี่ยนภาษาใน Windows สิบเอ็ด นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ